สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาสรุปตู้กลางเดือนกัน สำหรับตู้กลางเดือนเนาะก็จะเป็นตู้ชุดว่ายน้ำเนาะเป็นตัวละครชายบ้างเนาะหลังจากเป็นสาวๆไปแล้วในครั้งก่อนก็เป็นชุดว่ายน้ำโดยมีแค่2ตัวละครเนาะก็คือเบียคุยะกับอุคิทาเกะ โดยตู้นี้เนี่ยก็จะมาในวันที่ 16 สิงหาคมเนาะเวลาบ่าย 2แล้วก็จะหมดในวันที่ 27 สิงหาคมเวลาบ่ายโมง59ก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยเนาะก็คือเบียคุยะ เบียคุยะเนี่ยร่างนี้เขาจะเป็นโจมตีสีฟ้าเนาะโดยเขาเป็นสาย skill แล้วก็ท่า2ของเขาเนี่ยจะเป็นฮิวเลือดแล้วก็ให้โล่เนาะให้ barrier โดยถ้าทั้งหมดของเขาเนี่ยการโจมตียกเว้นท่า2เนาะ ก็จะมีโอกาสทำให้ติดอ่อนแรงถ้าไม่ตายจะติดได้เลย 100% แล้วก็แน่นอนเนาะเขาจะเป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูต ร่างนี้เนี่ยเขาเป็นสังหารหน่วยศูนย์ซึ่งมันก็เป็นสังหารบอสเนาะโอกาสได้ใช้อาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ลิงก์ของเขาเนี่ยก็ดีเนาะเพราะว่าเป็นเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็ก5ขวดสีม่วง ก็เอาไปเป็นลิงก์ได้เนาะเอาไปเล่นเองก็ได้เหมือนกัน passive มีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉิน1ครั้งแล้วก็ฮิวโม เมื่อเขาเลือดเต็มเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage skill 40% Ability เนี่ยจะมีเพิ่ม damage skill 40% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40% เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วิตีทะลุกาดได้มีลด cooldown 12% ด้วยเนาะแล้วก็มีเพิ่ม barrier ให้อีก2ก็เดิมเนี่ยถ้าเราไม่มีอาบินี้เนี่ยเขาจะได้แค่ให้ตัวเอง3ให้เพื่อน1พอมีอันเนี้ยเขาก็จะให้เพื่อนได้3แล้วก็ให้ตัวเองเป็น5นะบวกเข้าไปแล้วก็ทีมปาร์ตี้ ที่เป็นสียมทูตสีส้มเหมือนกับเขาเนี่ยก็จะเพิ่ม damage skill อีก 20% ด้วยเนาะ รวมถึงตัวเขาเนี่ยก็มีเพิ่ม drop หยาดน้ำด้วยเนาะ 30% สีม่วง ก็เป็นตัวที่เอาไว้ลง raid boss ได้เนาะเพราะมีทั้งหยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมเล็กไปในตัว ในส่วนของ arena เนี่ยก็เป็นตัวที่เอามาลงได้เนาะแต่ก็ไม่ได้แบบเป็น arena จ๋าเลยเนาะเพราะว่าเขามีแค่เลเวล5เป็น super armor เลเวล10เป็นเพิ่ม damage ของ skill 30% นอกนั้นเขาก็เป็นแค่เพิ่ม status 5%หมดเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กัน เรามาดู gameplay ของเบียคุยะกัน
まずは通常攻撃です。
ก็เขาเป็นโจมตีสีฟ้าเนาะก็
通常攻撃は4段構成の青攻撃となっております。
ดูแอนิเมชันไม่ค่อยทันด้วยเป็นน้ำปล่อยแบบน้ำมีปลาดาวอะไรอย่างงี้เนาะ
続いては強攻撃です。
ก็ skill หนึ่งก็เป็น skill หนึ่งค่อนข้างดูยากนะดูจากแอนิเมชันอะ
強攻撃1は横幅のある前方攻撃です。
เขาบอกว่ามันเป็นแบบ มี ค่อนข้างกว้างแล้วก็เน้นด้านหน้า แต่ดูไม่ออกมันกว้างขนาดไหนมันแบบเร็วมาก
次に強攻撃2です。
skill 2เนี่ยจะเป็นแบบรอบตัวเนาะแล้วก็มีโล่
強攻撃には自身の周りを広げた前方攻撃です。さらにバリアを発動しつつ回復も行います。
แล้วก็ฮิวเลือด แต่เราว่าแอนิเมชันเขาค่อนข้างมองยากนะ ความกว้างก็กว้างอยู่
そして強攻撃3です。
ถ้า3ก็ทั้งจอเนาะ
強攻撃3 は全画面の攻撃となっております。
ถ้า 3 เหมือนจะช้านิดนึง เพราะว่าเหมือนต้องรอไอ้ทูตสลาย <laughs> ทูตสลายสลายตัวนิดนึงมาทำ damage อีกรอบ
最後に必殺
ถึงจะเป็นทั้งจอแต่ก็ออกช้าอยู่เหมือนกันเนาะ
技、芸術性のお披露目です。
สำหรับท่า3ถ้าไม่ตายก็ <laughs> ทูตสลาย ตัวละครถัดมาเนาะก็เป็นอุคิดาเกะ อุคิดาเกะร่างนี้เขาก็จะเป็นการโจมตีสีฟ้าเหมือนกันเป็นสาย skill เหมือนกับเบคุยะเลย แล้วก็ สถานะผิดปกติเขาก็เป็นอ่อนแรงเนาะ โดยถ้าไม่ตายก็จะติดได้เลย 100%แน่นอนเนาะเขาก็เป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูต ร่างนี้เนี่ยเขาเป็นสังหารไร้สังกัด ลิงก์ของเขาเนี่ยก็ดีนะ เป็นลิงก์ที่แบบว่าเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด 30% 35% เลยเนาะ ค่อนข้างดีเนาะสูง เป็นลิงก์ให้กับพวก ตัวละครติดสถานะอ่อนแรงเนี่ยก็ดีนะ เอาไปแบบเป็นลิงก์ตีกิวก็ได้ passive เนี่ยก็มีเพิ่มขอบเขตของ skill 20%ไม่ติดสถานะน้ำแข็งเนาะ สามารถเดินแช่บ่อได้เลย แล้วก็โดนพวกมอนพ่นมาก็ไม่ติดเนาะ รับ damage อย่างเดียว แล้วก็เพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉิน1ครั้ง ability ก็จะมีเพิ่ม damage skill 40%เพิ่ม hit ของ skill 1 hit เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย 40%เพิ่มระยะเวลาติดสถานะผิดปกติ 5 วิ ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีเขียวเหมือนกับเขาเนี่ยก็เมื่อมอนเนี่ยติดสถานะผิดปกติเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลยเนาะ 40%ตัวเขาเนี่ยมีการเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติให้กับ มอนที่เป็นสีฟ้าไร้สังกัดเนาะ ก็มันจะติดได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ มีตีธุรกาศด้วย มีลด cooldown 12%ทีมปาร์ตี้ที่เป็นยมทูตสีเขียวเหมือนกับเขาเนี่ยก็จะมีเพิ่ม damage ของ skill 20%ด้วยสำหรับตัวละครสีเขียวเนี่ยก็เป็นตัวแรกเนาะที่มีเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเนี่ย 10 ขวด ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีมิลล่าโรสที่เพิ่มได้แล้วก็ลิลูกะเนาะชุดว่ายน้ำเหมือนกัน ก็ตอนนี้อุกิตาเกะเป็นตัวที่3เนาะที่มีเพิ่ม drop 10 ขวด แต่เขาก็ยังเป็นคนละสีกันหมดนะ ส่วนในเรื่องของสังเวียน ก็เหมือนกันเนาะเขาก็ไม่ใช่ตัวสังเวียนซะทีเดียวเลยเหมือนกับเบคุยะเดเดก็เลเวล5มี super armor เลเวล10มีเพิ่ม damage ของ skill 30%เท่านั้นเลย เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของเขากันมาดู gameplay ของอิคิตาเกะกัน
まずは通常攻撃です。
ก็เหมือนกันเนาะเขาเป็นตีไกล
通常攻撃は4 段構成の青攻撃となっております。
ก็เป็นปล่อยแบบ คลื่นน้ำออกไปปล่อยน้ำออกไป skill หนึ่งอยู่ไหน
続いては強攻撃です。
skill หนึ่งของเขาเนี่ยตอนแรกค่อนข้างมองยากเนาะจากแอนิเมชัน
強攻撃1は敵を囲む前方攻撃です。
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบผลัก ด้านหน้าแบบผลักมอนหน่อยๆเนาะ แต่มันมองยากแอนิเมชันอาจจะเพราะว่าฉากเขาเป็นทรายเหมือนกันแล้วแอนิเมชันเขาก็เป็นทรายๆอ่ะมันเลยดูยากนิดหนึ่งเนาะ
次に強攻撃2です。
ท่าสอง
次に強攻撃2です。
ท่า2เนี่ยจะเป็นแบบค่อนข้างกว้าง
強攻撃には目の前の人を集めて攻撃します。
อยู่เหมือนกันเนาะเป็นรวบแล้วก็ทำ damage แต่มันค่อนข้างดูยากอย่างที่บอกเนาะว่ามันคือด้วยฉากเขาเป็นทรายอ่ะมันทำให้มองเห็นแอนิเมชันไม่ค่อยแบบถนัดสักเท่าไหร่
そして強攻撃3 です。
ท่า3ก็ทั้งจอเนาะ
強攻撃3 は全画面の攻撃となっております。
ก็ gameplay ก็โอเคเนาะกลางๆใช้ได้อยู่ แต่ว่าเราว่าท่า2เขามองยากไปหน่อยมันยังคือถ้าเอาไปใช้จริงมันก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเพราะว่าท่า2มันดูในนี้มันซ้อนกับ
最後に必殺技、聖火の抱擁です。まずは準備運動からだ。
ทรายแบบ มองไม่ออกเลย ในส่วนของตัวร่วมตู้เนาะก็จะไม่ใช่เทศกาลทั้งหมดเนาะโดยจะมีเทศกาล4ตัวอีก3ตัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ออกจากตัวได้ ก็จะมีอิจิโกะเรนจิลูเคียแล้วก็รันงิคุเนาะที่เป็นเทศกาลถ้าไม่รวม2ตัวใหม่หน้าตู้ ส่วนที่เหลือบารากันโอโกะแล้วก็โรสเนี่ยก็เป็นตัวที่ออกจากตัวได้หมดเลยเนาะเรามาเริ่มที่รันงิคุก่อนเลยเนาะก็รันงิคุเนี่ยเขาจะเป็นสังหารอลันคาลิงก์เป็นลด cooldown 12% ตัวเขาเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า สีแดงสังหารอลันคามันก็มีตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่หลายตัวเหมือนกันมันก็เลยแบบโอกาสได้ใช้มันก็ค่อนข้างน้อยอีกอย่าง skill เขามันก็ไม่ได้ดีมากเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย skill หนึ่งอ่ะมันจะปล่อยช้าด้วยแล้วก็เป็นแบบผลักออกไปด้านหน้าหน่อย ไม่ค่อยดีขนาดนั้น ก็ทั่วๆไปเนาะก็ได้ใช้แบบอาจจะหอคอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยสำหรับเราเราก็ไม่ค่อยได้ใช้สักขนาดนั้นเนาะนอกจากเป็นลิงก์มากกว่า ถัดมาก็ลูเคียเนาะลูเคียร่างนี้เนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าเขามี super buff ในท่า2เนาะแล้วก็ตัวเขาเป็นสายโจมตีปกติ น่าจะไม่ผิดจะเป็นสังหารอลันคาแล้วก็ ลิงก์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นแล้วเนาะเพราะว่าเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 20% ตอนนี้เนี่ยมันสูงสุดอยู่ที่30ไปแล้วลูเคียเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมีแค่20มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะมันมี20 25 30เนาะตอนนี้ แต่ว่าตัวเขาอ่ะค่อนข้างดีเพราะว่าเขาไปเป็นตัว sup ของตีกิลได้ดีเนาะเพราะว่า buff ของเขาแรงแล้วลูเคียตัวนี้จริงๆก็ตีค่อนข้างแรงด้วยเนาะ ถัดมาก็โรสเนาะโรสเขาเป็นตัวละครสังเวียนเนาะก็ลงสังเวียนแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะลิงก์ดีด้วยเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30% มันลิงก์ดีมากเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันสูงสุดด้วย ก็ค่อนข้างเป็นลิงก์ที่ดีแต่ว่า มันก็ ในสังเวียนเนี่ยมันเล่นได้แบบกลางๆเนาะสำหรับเรา การโจมตีแบบพวกสายโจมตีปกติอ่ะมันใช้ในสังเวียนมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกแต่ว่ามันก็ ไม่ได้แรงขนาดที่จะตีทีสองทีตายขนาดนั้นเหมือนกันจริงๆมันก็เป็นตัวสังเวียนที่ก็ออกมาได้สักพักแล้วเนาะตอนนี้มันก็มีตัวสังเวียนใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะ โรสตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็นคนใช้ขนาดนั้นเนาะในสังเวียนถ้าจำไม่ผิดเขาจะไปสังหารยมทูตซึ่งสีฟ้าสังหารยมทูตมันก็มีตัวอื่นๆอย่างเช่นอุโนฮานะ เบียคุยะ5ปีอะไรเงี้ยที่แบบใช้ง่ายกว่า ถัดมาก็โอโกะนะ โอโกะร่างนี้ลิงก์ดี เพราะว่าเป็นลดความเสียหาย 20% รวมถึงเขาเป็นสังหารหัวหน้าหน่วย และก็เป็นตัวเอาไว้ PVP ได้ ซึ่งการ PVP ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีถ้าเกิดต้องเอาไปสู้กับพวกหัวหน้าหน่วยเนาะ เพราะว่าเขามีเรื่องของหลบหลีก มีโอกาสหลบหลีก หัวหน้าหน่วยได้ 50% ก็ ถ้าเกิดเจอแบบโคมูระ เจอคูรุเข็มดาบคู่อะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะรับมือได้ดี เพราะว่าพอเขามีในเรื่องของมีโอกาสหลบหลีกหัวหน้าหน่วยได้ด้วยเนี่ย มันก็ทำให้บางทีเขาตีเราเข้าบ้างไม่เข้าบ้างและ เขาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีเป็นสะท้อนกลับด้วยเนาะ ถ้าเขาหลบได้เขาจะสะท้อน damage กลับไปด้วยนะ มันเลยทำให้ตัวเขาอะถ้าเกิดใช้กับพวกหัวหน้าหน่วยอะจะดี แต่ว่าถ้าเกิดอย่างพวกมีอมตะอย่างเช่นปู่ล่าสุดเนาะปู่ส้มอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่มีตีทะลุอมตะเนาะโอโกะเนี่ยมันก็เลยอาจจะใช้ไม่ค่อยไหว แล้วก็ถัดมาบารากัน บารากันร่างนี้เนี่ยถ้า2เขารู้สึกจะเป็น debuff โดยบารากันร่างนี้จริงๆก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เนาะเราเองก็จริงๆยังไม่เคยใช้ แบบเป็นจริงเป็นจังสักทีเดียวเนาะเคยเอาไปใช้ใน arena อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยคือ skill มันไม่ค่อยดีขนาดนั้นสำหรับบารากันเนาะ แต่ตัวเขาเองอ่ะก็เหมาะจะเป็น sup ในการตีกิลอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไปสาย skill ก็จริงเนาะแต่ว่าถ้า2เขาเป็น debuff แล้วก็เขาก็ค่อนข้างจะเอามาแบบถ้าเกิดระเบิดกิลอะไรเงี้ยก็ใช้ได้อยู่เนาะสำหรับบารากัน แต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าจะเอามาใช้เล่นเองจริงๆเรารู้สึกว่าบารากันมัน gameplay มันแบบกลางๆมันไงไม่รู้อะ เราก็ยังไม่เคยใช้แบบเป็นจริงเป็นจังนะลิงก็เป็นเพิ่ม damage skill 20% ด้วยก็เป็นลิงที่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะสำหรับเรา อีกอย่าง 20% มันน้อยเนาะตอนนี้มันมี25มันสูงสุดมันจะอยู่ที่ 25 เนาะสำหรับเพิ่ม damage skill ตัวถัดมาก็คือเลนจิเนาะเลนจิตัวนี้เป็นตัวละครตีกิลเป็นสายตีปกติระยะใกล้เนาะเป็นสังหารถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอลันคาเนาะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างดีเพราะรู้สึกจะมี buff แล้วก็มีโล่หรือไงเนี่ยมันจะมี2อย่างรู้สึกจะเป็นโล่กับ buff แล้วก็เป็นตัวที่เอาไปตีกิวเลยตีกิวเขาเนี่ยจะแรงมากๆเนาะเพราะว่าเขามีอาบิตีกิวเลยถึง2อย่างเนาะก็ครบ ทั้งเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารทั้งเพิ่มสีเนาะมันก็แรง ตัวนี้ก็เอาไปเป็น sup ได้ดีเนาะสำหรับเลนจิ ถัดมาก็คืออิจิโกะเนาะอิจิโกะร่างนี้เนี่ยก็เขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop หยาดน้ำกับน้ำหอมเนาะโดยน้ำหอมก็5ขวดหยาดน้ำเพิ่มได้ 30% ก็เป็นตัวไว้ลงใน raid boss ได้เล่น co-op ได้หรือจะไปฟาร์มแบบน้ำหอมหยาดน้ำมันก็เล่นได้เนาะแต่ว่าอิจิโกะร่างเนี้ยเรา จำได้ว่า gameplay เขามันไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่เราก็ไม่มีเนาะแต่ว่า คือถ้าเกิดมีตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างเช่นเทสะ หรือแบบ ตัวที่เขาเพิ่ม drop หยาดน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบหลายๆตัวแล้วเนาะตอนเนี้ยยิ่งน้ำหอมเล็กอย่างเงี้ยมันก็มีตัวละครค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่มีเทสะอะไรเงี้ยการเล่น raid boss มันก็อาจจะได้อิจิโกะตัวนี้มาก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันรู้สึกถ้าไม่ตายเขาจะเป็นตายเกิดได้1ครั้งด้วยเนาะก็ค่อนข้างโอเคเนาะแต่ว่า gameplay เราจำได้ว่ามันค่อนข้างแคบเราก็เลยไม่ค่อย ได้สนใจอย่างเขาเป็นสังหารยมทูตก็ไม่ค่อยมีมันก็ซ้ำกับเทสะเลยอะ ลิงก็ทั่วๆไปเนาะรู้สึกจะเป็นลด cooldown 12% ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ใน raid boss อะไรสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็2ตัวหน้าตู้ก็เป็นตัวสายฟาร์มทั้งคู่เนาะ โดยอุกิตาเกะเนี่ยเขาจะฟาร์มหยาดน้ำ เบคุยะเนี่ยจะฟาร์มได้ทั้งน้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำก็เอาไว้ลง raid boss ได้อุกิตาเกะเนี่ยก็ฟาร์มได้ดีเนาะ โดย rate ตู้นี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เป็น rate 6% หลุด rate ได้ 1.5 แล้วก็มีการันตีให้ทั้งหมด 5 ครั้ง ก็ rate ก็ทั่วๆไปเนาะ ส่วนตัวละครในตู้ก็กลางโอเคเนาะ เราว่าไม่ได้แบบใส่ตัวที่มันแย่ขนาดนั้นมา แต่เดี๋ยวเราไปดูตู้แยกก่อน ก็ตู้แยกตู้แรกเนาะก็คืออุกิทาเกะ โดยเขาก็จะมาต่อจากตู้รวมเนาะ ซึ่งตัวละครในตู้ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเนาะ ถึงจะมีคุคาคุที่เก่าหน่อย คุคาคุร่างนี้เนี่ยเขาเป็นสายตีปกติระยะใกล้เนาะ ลิงก์เป็นลดความเสียหาย 16% ก็ไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้น แต่มันมีหอคอยที่เขามีโอกาสได้ใช้เนาะ เขาไปสังหารอารันคา แต่ก็ไม่ค่อยได้แบบใช้ขนาดนั้นนะสำหรับเรา เรามีเขา5/5ด้วยซ้ำเนาะสำหรับคุคาคุก็ไม่ค่อยได้ใช้ ถัดมาคือคาเกโรสะเนี่ย คาเกโรสะดีนะ เพราะว่าเอาไว้ตีกิลดีมากเลยสำหรับวีคไร้สังกัดระยะไกล เขาแบบตีแรงมากในการเอามาตีกิลนะ ค่อนข้างดีเลยตีกิลเหมาะมาก ลิงเนี่ยทั่วๆไปนะลิงเขาน่าเสียดายไปหน่อย ลิงเขาใส่เป็นแค่เพิ่ม damage การโจมตีปกติแค่ 20% เอง แต่ก็แรงนะ ถ้าเอามาตีกิลไงก็แรง แล้วก็ไอเซนเนาะ ไอเซนร่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีและแรงเนาะ เขาไปสังหารหน่วยศูนย์ ซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเขาแรงนะ แรงเลยแบบอาจจะไม่ต้องสนใจเรื่องสังหารขนาดนั้นก็ได้ ก็มาใช้ได้เพราะว่าเขามี SP 80% ด้วย แล้วก็ ตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาเป็นสถานะลุกกินแล้วมันก็ฮิวเลือดไปในตัวเองได้ค่อนข้างดี เล่นง่ายด้วยนะ ตัว gameplay เขาค่อนข้างโอเค โดยรวมตู้ก็ไม่ได้แย่เนาะสำหรับตู้แยก อ่ะถัดมาเนาะตู้สุดท้ายก็เป็นของเบคุยะ ตัวร่วมตู้ของเบคุยะเนี่ย เกือบดีเนาะดิโลการ่างเนี้ยลิงก์ดีอย่างเดียวนอกนั้นไม่ได้ใช้ ลิงก์เขาเป็นลด cooldown 14% ก็ค่อนข้างดีเอาไปลิงก์ได้ดีอยู่ แต่ว่า โดยรวมก็ไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่าแล้ว gameplay มันก็ไม่ได้กว้างมาก ก็อาจจะใช้แบบ เล่นนานๆทีถ้าชื่นชอบอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ Geo Vega Geo Vega เป็นตัวตีกิวเนาะโดยลิงก์ของเขาค่อนข้างดีด้วยเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30% ค่อนข้างดีเนาะเพราะมันสูงสุดด้วยในตอนนี้ แล้วก็ตัวเขาเองก็ตีใน ถ้าเราเอาไปตีกิวแบบมันแรง รู้สึกเขาจะเป็นสังหาร คือเขาเป็นสังหารรวมมิตรอะ ซึ่งเราจำไม่ได้ว่าเขาเป็นสังหารอะไรอะ น่าจะพินซี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย คือสังหารมนุษย์นะสังหารมนุษย์ เออนึกออกละสังหารมนุษย์สังหารมนุษย์นะสำหรับจิโอเวกา ก็ค่อนข้างดีเนาะไปตีกิว แล้วก็ถัดมาอุราระอุราระร่างนี้ก็เป็นตัวละครตีกิวเหมือนกันเนาะ โดยลิงก์เขาก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 30% ด้วย ค่อนข้างดี จริงๆ โดยรวมเราว่าตู้แยกก็ไม่ได้แย่เนาะ เพราะว่าถึงตัวหลังมันจะเก่าไปหน่อย แต่ว่าตัวรองลงมาเงี้ยมันก็โอเคเนาะ2 2 3ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยโอเค เดี๋ยวไปดู rate กัน rate ของตู้แยกก็ปกติเลยเนาะเป็น rate 5%มันจะน้อยกว่าตู้รวมเปอร์เซ็นต์หนึ่ง โดยเขาจะมีการการันตีแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ซึ่งการการันตี 2 ครั้งของเขาค่อนข้างโหดนิดนึง เพราะว่า เขาไม่ได้เป็นการสุ่มออกจาก 4 ตัวละครนี้เนาะ มันเป็นการสุ่มออกจากประมาณ 400 กว่าตัวละครที่สามารถออกได้เลยอะไรประมาณนั้น มันทำให้ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดดวงดีก็ออกแหละ ออกในตู้เนี่ย แต่ถ้าดวงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยก็อาจจะหลุด rate เนาะ มีโอกาสหลุด rate อยู่เหมือนกัน 1%เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะสำหรับบางคนมันก็หลุดได้ง่ายอยู่ อ่ะเราไปสรุปกัน ก็สำหรับตู้นี้เนาะก็ไม่คิดว่าเขาจะออกมาเป็นชุดว่ายน้ำแถมครั้งนี้เป็นตัวละครชายเนาะ ก็ค่อนข้างคือจริงๆภาพ art มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยสองตัวละครเนี่ย ดูธรรมดามากถ้าเทียบกับตัวละครผู้หญิงนะ แต่ว่าถ้าถามในเรื่องว่าเอามามีประโยชน์ไหมเราว่ามีประโยชน์นะ เพราะว่าเป็นตัวฟาร์มทั้งสองตัวเลยอุกิดาเกะใน drop น้ำหอมได้10ขวดอย่างเงี้ยเบคุยะ drop น้ำหอมได้ drop หยาดน้ำได้ ก็ค่อนข้างเป็นสายฟาร์มที่ดีเนาะ แต่ว่าอย่างถ้าเรามีตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แน่ๆเลย เพราะว่ามันก็มีตัวอื่นๆอยู่เนาะแล้วก็แรงกว่าด้วยอย่างเบคุยะเนี่ยมันเป็นสีส้มมันก็จะไปชนกับ ฮิซึกายะ ร่างสูตรอย่างเงี้ยเบลโก้ อะไรพวกนี้เนาะอุคิโอร่าสีส้มก็ชน แต่อุกิดาเกะเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าเขาเป็นเพิ่ม drop น้ำหอมเล็ก10ขวดเนี่ยก็ถ้าเราไปลงพวก co-op เขาก็อาจจะแบบต้องการเนาะเพราะว่ามันเวลาฟาร์มมันได้เยอะดี4คน10ขวดเนี้ย40เอาไปเลย หรือการลงใน raid boss บางคนถ้าเขาอยากฟาร์มน้ำหอมเขาก็อาจจะของกิดาเกะเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างดีนะ แต่โดยรวมจริงเราว่าตู้แยกกับตู้รวมมันก็น่าสนใจทั้งคู่นะ คือครั้งนี้ทั้งตู้รวมตู้แยกกับโอเค ตัวรวมตู้ค่อนข้างโอเคนะ ถือว่ากลางๆ ถึงตู้รวมจะมีบางตัวที่แบบ ได้มาได้บ่อยแล้วอะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าตู้เนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะไม่เปิด เพราะว่าไม่มีเพจ แล้วก็ไม่ค่อยอยากเปิดขนาดด้วยความรู้สึกมันแบบไม่ค่อยว้าวสำหรับเราสักเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากเปิดเปิดได้เนาะมันไม่ได้ไม่ดีเลย เพราะว่าอีกอย่างมันเป็นตัวละครเทศกาลก็ค่อนข้างโอเคเนาะ แต่เรารู้สึกแบบรูป art เขาไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่เราไม่กด อย่างที่บอก ก็ใครจะกดก็ขอให้โชคดีเนาะ ก็สำหรับคลิปสรุปตู้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย